มาเฮ็ดต่งกันครับ เพื่อดักปลายามปลาลง สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องรักษ์อีสาน เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดต่งอยู่ใต้นากันครับ ปลาก็เริ่มลงแล้วเพราะว่าใกล้เบิดฤดูฝนแล้วครับ สัญชาตญาณของปลาก็คือไปตามทางน้ำไหลครับ หรือหม้องที่น้ำลึก เพราะว่าอีกบ่โดนน้ำก็สิเริ่มข้นครับ ถ้าฝนตกมาหนักๆน้ำก็สิท่วมไร่นาปลาก็สิออกครับ ถ้าบ่ดักไว้ปลาก็ออกเบิดครับ ไปอยู่นาผู้อื่นเบิด นี่แหละครับเหตุผลที่เฮ็ดไว้ ปลาตัวใดบืนไปบ่ได้ก็สิตายแดดอยู่แบบนี้แหละครับ ส่วนตัวใดบ่ตายก็เอาใส่ไร่นาไว้คือเก่า ส่วนอันนี้เป็นต่งน้อยครับใส่ไว้ปากท่อตรงระบายน้ำ หลังจากฝนตกหนักมาสองมื้อแล้วมื้อนี้ปลาซิวออกหลายคักครับ เดี๋ยวมายามต่งน้อยกันครับว่าเฮาสิได้ปลาซิวหลายบ่ ปลาที่ได้มื้อนี้เดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดเหยื่อตุ้มครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปใส่ตุ้มดักกบในคลิปหน้าครับ สิใส่ปลาซิวกับปลาเข็งน้อยเป็นเหยื่อล่อ ที่เด็ดเลยครับสำหรับเหยื่อตุ้มดักกบ ยามเสร็จแล้วก็ใส่คืนไว้หม้องเก่าครับ มื้อหน้าเฮาสิได้มายามอีกครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับ แล้วก็ฝากเพจในแอปสีฟ้านำเด้อครับ ชื่อเพจรักษ์อีสาน วิถีคนบ้านเฮาครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ